ขายดีเกินคาดแม้ราคาไม่ถูก ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในไทยแลนด์ไหม ตลาดรถยนต์ในไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง อาจดูเงียบสงัด เพราะค่ายรถยนต์แทบทุกรายไม่กล้าเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในระดับ local ช่วงเดือนมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์ แต่ดูเหมือนทุกค่ายจะพร้อมใจกันไปเปิดตัวรถใหม่ที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง เยอะมาก และหนึ่งในค่ายรถที่จะเปิดตัวในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ก็คือ hyundai creta เอส ยู วี ขนาดเล็กรุ่นใหม่ นำเข้าจากโรงงานขนาดใหญ่แห่งใหม่ในอินโดนีเซีย ขนาดตัวรถถ้าวัดกันเป็นมิลลิเมตร ขนาดก็จะประมาณ Honda เอช อาร์ วี โฉมใหม่ โดยรูปทรงจะเป็นทรงกล่อง ไม่เน้นความปราดเปรียวมากเท่าไหร่ ตำแหน่งทางการตลาด hyundai creta โฉมใหม่หน้าตาใหม่ในอินโดนีเซีย จะเป็นรถที่มีราคาท้าชนกับ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดห้า ลิตร ในอินโดนีเซียตรงๆ ตอนแรกสื่อมวลชนและทางเราก็เคยคาดการณ์ว่า ครีต้าในอินโดไม่น่าจะมียอดขายที่โดดเด่นมากนัก เพราะราคาไปทาบทับกับ เอช อาร์ วี เจ้าตลาดที่นั่น ก็รู้ๆกันอยู่ว่าฮุนไดสถานะยังเป็นแบรนด์ไม่ใหญ่โตในอินโดนีเซียเท่าไหร่เลย พอยอดขายออกมาจริงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง ปรากฏว่า Honda เอช อาร์ วี มียอดขาย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คัน ขายดีอันดับหนึ่งในหมวด เอส ยู วี ขนาดเล็ก ก็ไม่แปลกเพราะทั้งแบรนด์และตัวรถที่โดนใจตลาด แต่อันดับต่อมาก็คือ hyundai creta ฟาดไปถึง เก้าร้อยสามสิบสอง คัน ถึงจะขายไม่ดีเท่า เอช อาร์ วี แต่ถ้ามองในแง่ของการเปิดตัวใหม่ และตัวแบรนด์ก็เพิ่งเริ่มเอาจริงเอาจังในอินโดนีเซียและอาเซียน ตัวเลขระดับนี้ถือว่าขายดีมากแล้ว สาเหตุที่ทำให้ hyundai creta ขายดีเกินคาดไปมาก มีสาเหตุหลายอย่าง เช่น หนึ่ง ราคารุ่นเกียร์ธรรมดารุ่นล่างสุด ถูกกว่า เอช อาร์ วี หนึ่งจุดห้า ลิตรที่นั่นเยอะมาก ทำให้หลายคนตัดสินใจไปดูรถคันจริง แต่เวลาซื้อจริง คนส่วนใหญ่จะไม่ซื้อรุ่นล่างกันอยู่แล้ว สอง ครีต้าตัวท็อป ออปชั่นมากกว่า เอช อาร์ วี หนึ่งจุดห้า ลิตรเยอะ แต่อย่าลืมว่า เอช อาร์ วี นั้นก็เก่าแล้ว ต้องจับตาดูตัวถังใหม่ สาม แพ็กเกจของครีต้าเป็น เอส ยู วี ทรงกล่อง น่าจะทำให้คนรู้สึกว่ามีอรรถประโยชน์ใช้สอยที่เพียงพอแล้วกับราคานี้ อย่างไรก็ตาม ทางเราไม่ฟันธงเลยว่า hyundai creta หนึ่งจุดห้า ลิตร จะสามารถขายดิบขายดีในไทยตามอัตภาพของแบรนด์ได้หรือไม่ คงขึ้นอยู่กับว่าตั้งราคาตามความคาดหวังของลูกค้าอย่างไร ถ้าหากรู้สึกว่าลูกค้าคนไทยถูกใจกับราคาจำหน่ายครีต้าตรงกับความคาดหวังที่มันเป็น ยอดขายก็จะต้องดีแน่นอน ในความคิดเห็นคือครีต้าในไทยตัวท็อป ราคาไม่ควรจะเกิน เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าหากเกินกว่านั้นคนน่าจะปัดไปเล่น Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี รุ่นล่างราคาแค่เพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจะดีกว่า และรุ่นรองท็อปของ ครีต้า ควรมีราคาแตะเลข แปด เป็น choice ที่โอเคมาก เพราะอ่านสเปคในอินโดนั้น รุ่นรองท็อป ออปชั่นก็ค่อนข้างครบทีเดียว รายละเอียดทั้งหมดในไทย เปิดตัวมีนาคม สองพันยี่สิบสอง แน่นอนครับ